ข้อ 50 ไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟฟ้าช็อตเกิดจากสาเหตุใด กไก่ รั่วตัวนำที่ไม่มีฉนวนหุ้มมาแตะกันในวงจรไฟฟ้า ข้อขอไข่ มีตัวนำอื่นที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่ามาพาดในวงจรไฟฟ้า ข้อคอควาย เอามือไปแตะสายไฟฟ้าบริเวณที่ไม่มีฉนวนหุ้ม ข้อ 1 เฉพาะกอไก่ ข้อ 2 เฉพาะขอไข่ ข้อ 3 ข้อกอไก่และขอไข่ ข้อ 4 ทั้งข้อกอไก่ขอไข่และคอควาย เขาถามถึงการลัดวงจรหรือไฟฟ้าช็อต น้องก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าลัดวงจรหรือว่าไฟฟ้าช็อตมันหมายความว่าอะไร น้องดูตรงนี้นะ ถ้าไฟฟ้ามันวิ่งในวงจรสมมติพี่ให้พลังงานเป็นแค่นี้เอง แล้วนี่เป็นความต้านทานตัวหนึ่ง มันก็จะวิ่งวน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 ไปเรื่อยๆถูกปะการที่มันจะช็อตน้องนึกภาพดู ถ้าเกิดเขาเปรียบไฟฟ้าเหมือนน้ำไหล ทางไหนที่ไหลไปง่ายๆน้ำก็จะไปเยอะถูกปะและการที่ไหลไปง่ายๆไปเยอะมากๆมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการลัดวงจรหรือไฟฟ้าช็อตนั่นเองลัดก็คือออกไปจากวงจรปกติ อย่างข้อกอไก่ รั่วตัวนำที่ไม่มีฉนวนมาหุ้มมาแตะกัน แสดงว่าอะไร ถ้าไม่มีฉนวนมาหุ้มมาแตะกัน ฉนวนเนี่ยมันคืออะไรที่มีความต้านทานเยอะไปลำบากก็เลยวิ่งไปเรื่อยๆตรงๆไปไม่ผ่านฉนวนแล้วกัน แต่ถึงจุดๆหนึ่งอ้าวเอาฉนวนออกเหมือนเอาทางแยกออกไป สุดท้ายสองทางมันก็เลยเหมือนมาติดกัน มันก็เลยเหมือนยิ่งไปหากันง่ายใหญ่เลย ติดต่อกันง่ายไม่มีอะไรมากั้นและไฟฟ้าก็วิ่งมาเยอะๆๆๆจนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟฟ้าช็อตได้นั่นเองข้อกอไก่ก็ถูก ส่วนข้อขอไข่ มีตัวนำอื่นที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่า บอกแล้วว่าการวิ่งของวงจรไฟฟ้าก็เปรียบเสมือนกระแสน้ำ ถ้าอะไรวิ่งไปง่ายกว่าน้ำก็ไหลไปทางนั้น ถ้าอันนี้นำไฟฟ้าดีกว่าถามว่าถ้ามันง่ายกว่าน้องจะไปทางที่มันง่ายหรือมันยาก ก็ต้องไปทางที่มันง่ายอยู่แล้วถูกปะ มันก็เลยไปทางที่บริเวณที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่า อันนี้ก็เลยถูก ส่วนข้อคอควาย เอามือไปแตะสายไฟ มือเนี่ยตัวมันถึงแม้ว่าจะนำไฟฟ้าได้ไม่ดีมาก แต่ว่ามันก็สามารถให้ไฟฟ้าไหลผ่านกระแสไหลผ่านตัวเราลงมาได้ถูกปะแต่ถามว่าช็อตไหม ไม่ช็อตถูกปะเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลมาทางเราเฉยๆ อันนี้เขาไม่เรียกว่าช็อตแต่เขาเรียกไฟฟ้ารั่ว สรุปนะใน3ข้อ ข้อที่เกิดจากไฟฟ้าช็อตก็คือ มันจะไหลไปในทางที่ไหลไปง่ายกว่านั่นเอง ซึ่งการไหลไปง่ายกว่าก็คือเกิดจากการที่ไม่มีฉนวนหุ้ม หรือว่า ไปยังตัวที่บริเวณที่นำไฟฟ้าได้ดีกว่าไม่มันก็คล้ายๆกับไม่มีฉนวนหุ้มก็คือไปทางที่ง่ายกว่าฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่กับข้อขอไข่ซึ่งตรงกับช้อยข้อ 3 ส่วนข้อคอควายไม่ตอบเพราะว่าการที่เรามือไปแตะปุ๊บกระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลไปทางเดิมเลยคือมาทางเราหมดคือรั่วมาทางเราหมดไม่ได้ช็อตไม่ได้ลัดวงจรถูกปะ สรุปนะข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายของวิชาวิทยาศาสตร์ ข้อสอบเข้าม.1 ของเรียนรัฐบาลชุดที่ 1 นะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนที่ไปสอบโชคดีในการสอบทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ